สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นฝันยืน ให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข คิดประสงค์สิ่งใด ให้สมความปรารถนาเงินทองไหลมาเทมา เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความปรารถนาดีจากคณะงิ้วไซ ย่งหงนะครับ ขอให้ท่านเจ้าภาพจงเจริญ ไต่เสี่ยวโจ้ปอหอเปาอิ๋วตั่วแจ้และเท่าแก่ครอบครัวเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ตบมือดังๆให้ท่านสักครั้งนะครับ ขอพรขอบารมีไต่เสี่ยฮุกโจ้นะฮะ นี่บุยเสียซิงบวงสื่อเฮง ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งไหวยิ่งรวย เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง ไต่เสี่ยฮุกโจ้ปอห่อสาธุ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งรวย เฮงเฮงได้แจกนะครับ ยิ่งให้ยิ่งรวยสุขภาพแข็งแรง อนุปักรักษา ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งรวย ท่าน จากไต่เซี่ยวโจ้ปกปักรักษาให้ท่านนั้นภาพแข็งแรง บารมีของไต่เซี่ยวโจ้ปอห่อเปาที่เกียงคัง ชัยง่วงกวงจิงบ่วงสื่อกิ่งเสียง
ได้มาตรงนี้มา
บารมีไต่เซี่ยวโจ้เปาอิ๋วบ่วงสื่อเฮง โอ้โห
ขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง
นี่แหละครับงานประจำปีหนีบ้วยเสี่ยซิงนะฮะ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวย บารมีไต่เสี่ยฮุกโจ้ปอหอ คณะ ไต่เสี่ยฮุกโจ้ปอหอ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งรวย คืนนี้ ทางด้านอาหารนะครับ ข้าวหน้าเป็ดอร่อยอร่อย นะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับ ก็ช่วยตบมือดังๆให้เจ๊ซับด้วยนะฮะ ทางด้านอาหารตบดังๆให้คณะงิ้วยืนเข้ามาเลยครับเฮียพงษ์ถ่ายไปก่อนเลย และเฮีย